สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 1 เมษายนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศลงท่อนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 นะครับ วันดีนะครับ พี่ๆได้ตัวไหนดีๆก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวัน อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศลงท่อครับ เป็นลงท่อที่บ้านนะครับ บ้านเราก็ขายเสาขายท่อ นะครับ ทั้งท่อกลมแล้วก็ท่อที่ไปทำบ่อเกลอะบ่อซึมนะครับ หรือว่าเป็นใช้ไปใช้เป็นกระถางดอกไม้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศครับ ส่วนนี้จะเป็นท่อ คอนกรีตขนาด 100คูณ100 เซนนะครับ หรือว่าท่อ100คูณ100นะครับ ก็เป็นระบบแบบเปียกนะครับ ของเราไม่ใช่ระบบอัดแรงนะครับ ก็ใช้ตะแกรงนะครับ ผูก เช่นกันนะครับ ก็ แข็งแรงพอสมควรนะครับ สต็อกเราก็เยอะนะครับ ถ้าท่านต้องการก็สั่งได้เลยนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศลงท่อของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นท่อ 80คูณ100นะครับ 80คูณ100นะครับ สต็อกก็เยอะเช่นกันครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็น ท่อ 60คูณ100นะครับ อันนี้ยอดนิยมครับ ขายดีมากๆครับ ทั้งใส่ทางเข้านาทาง ข้ามถนนหรือว่าไปใส่ ในคลอง แล้วก็ใช้ดินถมทางเข้านาก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณลงท่อของเรานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกคูณครับ คุณตาปลูกไว้นะครับ เกิดมาก็เห็นเลยนะครับ ผมเกิดมาก็เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปรับชม signature ของทางร้านนะครับ เป็นท่อ 80 นะครับ 80คูณ40 นะครับ เป็นท่อส้วมหรือท่อใช้บ่อเกอะบ่อซึมนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ ถ้าซื้อที่หน้าร้านนะครับ ราคาก็อยู่ ประมาณ 100 บาทนะครับ 100 บาท เราขายทั้งปลีกและส่งนะครับ ถ้าท่านใดเป็นเจ้าของร้านค้าหรือว่าต้องการของจากทางเราไปขายที่หน้าร้านของท่าน ก็สามารถติดต่อผมและพี่สาวได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมครับ นี่เป็นแบบพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ ตัวท่อ 80 นะครับ หรือทางภาษาอีสานบ้านเราเขาจะเรียกว่าโบกส้วมประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็น คำหยาบอะไรนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์นะครับ นี่เส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 80 เซนนะครับ ความลึก 40 เซนนะครับ ก่อนเราทำการเทนะครับ เราก็ต้องตั้งแบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ทานะครับ เพื่อที่จะถอดแบบได้ง่ายนะครับ เราจะหล่อไว้ 1 วันนะครับ แล้วก็จะถอดพิมพ์นะครับ แล้วก็ขนย้ายไปไว้ตรงจุดนู้นแล้วครับ แล้วก็ใช้รถเครนของทางบริษัทของเรานะครับ ส่งให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็ท่านใดต้องการที่จะไปขายในร้านค้าของท่านนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ก็คุยราคากันได้นะครับ นี่ก็เป็นโซนที่กำลังจะแกะแบบนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ไปนั่งพักอยู่นะครับ ก็เพิ่งแกะแบบแล้วก็เข้าพิมพ์ใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือแกะแบบออกมาแล้วนะครับ เป็นท่อ 80 คูณ 40 นะครับ หรือท่อส้วมนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็กำลังจะแกะแบบแล้วก็ไปตั้งใหม่ในแถวต่อไปนะครับ นี่ในแถวนี้นะครับ เราจะตั้งแล้วก็มาหน้าแถวมาเข้าแบบแถวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงแล้วก็ผสมคอนกรีตเทเลยนะครับ คอนกรีตเราใช้ผสมก็1 ต่อ 2 ต่อ 4 ครับ เป็นสูตรมาตรฐานนะครับ ใช้หิน 3 4 นะครับ แล้วก็โม่แล้วก็มาหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการหล่อนะครับ เดี๋ยวตะวินก็จะขึ้นหน้าโม่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่เป็นสต็อกนะครับ สต็อกของเรานะครับ เพื่อที่จะเอาออกไปให้กับลูกค้า ทั้งลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านแล้วก็ลูกค้าที่สั่งไปขายที่ร้านค้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณห้างร้านค้าต่างๆ ที่เอาสินค้ากับทางของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนท่อ 40 คูณ 100ก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ตัวนี้ 30 คูณ 100นะครับ ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ นี่ขายดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเอาไปใส่ทางเข้านานะครับ ทางเข้านานะครับ เราไปถมร่องน้ำทางเข้านาแล้วก็ใช้ดินถมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนของเสานะครับ โซนของเสานะครับ เสานี้หล่อไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่าออเดอร์เยอะเลยนะครับ ตัวนี้เสาหน้า 7 นิ้วนะครับ นี่ 7 นิ้ว 2 เมตรครึ่งนะครับ ตัวนี้ 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว 3 เมตร 50นะครับ ตัวนี้คือรอไปส่งนะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่ตัดนะครับ มันจะไม่ตัดเหมือนคลิปไลฟ์สดเมื่อวานเนาะอ๋อลืมบอกไปไอ้ท่อพิเศษก็มีนะครับ เมตร 20ก็มีนะครับ เมตร 20ของเรานะครับ รัศมีความกว้างเมตร 20แต่ความลึกจะอยู่ที่ 50 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือรอเอาไปส่งลูกค้านะครับ 4 ท่อนนะครับ ตัวนี้เมตร 20ตัวนี้เมตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้เมตรหนึ่ง ตัวนี้เอาไปเลี้ยงปลา เห็นลูกค้าว่าเลี้ยงปลาดุกนะครับ5ท่อนนี้นะครับไปเลี้ยงปลาดุกกัน ตัวนี้ก็รอจำหน่ายนะครับเราก็มีให้ตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ทาง ร้านของผมก็จะมีเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เสาไฟฟ้าก็จะมีขนาดอยู่ที่5เมตร6เมตร7เมตรนะครับ เป็นเสาไฟฟ้าหล่อแบบเปียกนะครับไม่ได้อัดแรงนะครับไม่ได้ใช้ลูกเทนดอนดึงแล้วก็ค่อยเทคอนกรีตนะครับ เราจะเป็นระบบแบบเปียกนะครับเรา ไปใช้ ขยายไฟฟ้าเข้านาก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรอส่งลูกค้านะครับนี่ ทุกต้นเลยนะครับรอส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวรอให้เสร็จนะครับรอให้เสร็จเราก็จะไปส่งลูกค้านะครับ นี่จะเป็นเสารั้วแล้วก็เสาต่อเติมเถียงนาก็มีนะครับ ตัวนี้หล่อไว้ขายนะครับ ส่วนหลักลายก็มีนะครับ หลักลายของ ที่นะครับเอาไปเป็นหลักลายที่นาก็ได้นะครับ นี่ เป็นเสาหน้าสีนะครับ10เซนคูณ10เซนนะครับ นี่ก็ฝากร้านค้าเราไปด้วยนะครับหจก.อัธมันก่อสร้างนะครับ มาดูแบบพิมพ์เสานะครับ อันนี้เป็นเสารั้วนะครับนี่เสารั้วครับเสาหน้า4ครับหรือว่าขนาด10เซนนะครับนี่หัวบัวอยู่ที่25เซนนะครับ นี่นะครับ เสาของเราก็ผิวสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่วันนี้พามาชมบรรยากาศโรงท่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี้เป็นภายในโรงหล่อเสาคอนกรีตนะครับจะมีเสาตั้งแต่หน้า โซนนี้นะครับจะมีหน้า5หน้า6แล้วก็หน้า7นะครับแต่ที่ขายดีมากสุดก็จะเป็นหน้า5นิ้วแล้วก็6นิ้วนะครับที่ไปสร้างบ้านหรือว่าต่อเติมงานบ้านหรือว่าต่อเติมงานรีเวทนะครับ นี่ชุดนี้ตาหำและตาหวินก็หล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งนะครับ ทีมงานเราจะหล่อก่อนแล้วก็พักไว้ 2-3 วันนะครับ แหม ภาษาอีสานจะออกแล้วนะครับพักไว้ นะครับก็จะพักไว้ 2-3 วันแล้วค่อยแกะพิมพ์ออกแล้วก็ไป ส่งลูกค้านะครับ พอไปจัดไว้ตรงนู้นแล้วก็ใช้น้ำบ่ม ให้คอนกรีต ของเสานั้นมันแข็งตัวด้วยนะครับ มาดูเสาที่แกะพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นเสาหน้า5นะครับ ไอ้หน้า6นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ6นิ้วตัวนี้อยู่ที่30เซนนะครับหัวบัวนะครับ นี่ สวยงามคมเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโรงหล่อที่บ้านนะครับ ร้อนตั้งแต่เช้าเลยครับร้อนมากๆเลยนะครับตอนนี้ตาวินก็กำลัง ขึ้นหน้าโม่ที่จะ ผสมปูนไปเทตัว ท่อนะครับท่อ80x40หรือว่าท่อบวกส้วมนะครับ ก็ขายดีมากๆเลยนะครับเราทำเป็นพันๆชิ้นแต่ก็ยังส่งไม่ทันนะครับทั้งขายหน้าร้านแล้วก็ขายส่งให้กับพี่ๆร้านค้าที่ท่านมาได้มาสั่งกับพวกเรานะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับ ในช่วงเทนะครับ ลงมาแล้วครับนี่ นี่คือปูนปอร์ตแลนด์นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่คือปูนหนึ่งลูกนะครับ พลพรรคของเรา3คนครับก็จะช่วยกันตักนะครับ แล้วก็ไปใส่ในแบบรอนะครับเดี๋ยวไปรับชมตรงที่แบบรอที่จะรอแล้วกันเลยนะครับ เราจะเทใส่แบบหล่อแล้วก็จะใส่ตัว PCY ลงไปนะครับก็คือเหล็กเสริมนะครับนี่ เหล็กเสริมผมใช้ลวด PCY นะครับ นี่ครับมาแล้วครับตาหำเดินมาแล้วนะครับ นี่ได้รับชมบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็หล่อเลยนะครับ นี่ นี่ก็คือวิธีการหล่อนะครับ กรอกลงไปให้เป็นรัศมีวงกลมนะครับ เราหล่อเข้าไปแล้วนะครับเราใช้เหล็กกระทุ้งก็พอนะครับไม่ต้องใช้ ไวเลเตอร์มาจี้ก็ได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับไวเลเตอร์จี้แล้วไม่ได้ทำให้คอนกรีตเราแข็งแรงนะ อันนี้ต้องขออธิบายไว้ก่อนนะครับใช้ไวเลเตอร์จี้ไม่ได้ให้ คอนกรีตของเรานั้นแข็งแรงนะครับ เราใช้ไวเลเตอร์จี้ก็เพียงแค่ให้คอนกรีตนั้นไหลเข้าในตัวแบบให้ได้ดีเฉยๆนะครับแต่ถ้าเราก่อแบบนี้ไปใช้เหล็ก12เหล็ก9มิลเขย่าเขย่าก็แข็งแล้วนะครับ ก็เข้าแบบแล้วนะครับไม่เกี่ยวว่าต้องใช้ไวเลเตอร์จี้แล้วจี้แบบหูหลับตับไหมเนี่ยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวคอนกรีตมวลรวมค่าแตกตัวนะยุ่งเลยนะครับ หินไปทางหนึ่งทรายไปทางหนึ่งปูนไปทางหนึ่งโอ้เยี่ยมเลยนะครับ แกะออกมา จะเป็นแบบ เป็นแมงอ่ะ เห็นแต่หินอ่ะนะ อันนี้ผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับเรื่องไวเลเตอร์ในการจี้นะครับ จี้ ใช้เครื่องจี้นะมันไม่ได้จี้ให้คอนกรีตแข็งแรงนะครับเขาจี้เพื่อที่ให้คอนกรีตมันไหลนะครับ เนี่ยอย่างตัวแบบหลอของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไวเลเตอร์จี้นะครับ ใช้เหล็กเสียบเข้าไปก็ได้นี่ผมทำให้ดูก็ได้ครับนี่ เนี่ยใช้เหล็ก9มิลเนี่ยเสียบเข้าไปแค่นี้เนี่ย นี่แค่นี้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ไวเลเตอร์จี้เลยนะครับ นี่เราเทไปชั้นหนึ่งนะครับเราก็จะใช้ PCY มาวาง นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ นี่แค่นี้ครับคอนกรีตเราก็ไหลเข้าแล้วนะครับ อันนี้ตาหวิน ใส่สูตรข้นนะครับนี่ ตามสูตรเลยนะครับเพราะว่าคอนกรีตก็ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ นี่ครับไม่จำเป็นต้องใช้ PCY เอ้ยไม่จำเป็นต้องใช้ไวเดเตอร์จี้นะครับใช้เหล็ก9มิลเขย่าเข้าไปมันก็ ไหลแล้วนะครับมันไหลอยู่แล้วนะครับ เราใช้ ไวเดเตอร์จี้เพื่อที่ให้มันไหลในเข้าในแบบนะครับ ไม่ใช่ไปจี้แบบตืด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 นะครับแล้วถามว่าคนที่ชอบจี้เนี่ย จี้ในองศาเท่าไหร่นะครับเขาให้จี้ในแนวดิ่งนะครับ จี้ในแนวดิ่งไม่ใช่จี้ในแนวเฉียง ฝากเป็นความรู้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม ก็เขย่าเท่านี้ครับ เพื่อที่จะให้คอนกรีตไหลเข้าในตัวแบบ แล้วก็ให้พวกมอต้า ออกมาด้านข้างให้ หินอยู่ด้านในนะครับแกะพิมพ์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ตาหำก็ ใส่ลวด PCY เข้าไปแล้วนะครับ แต่เราใส่ PCY แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะการ ยึดไม่ให้คอนกรีตเราแตกร้าวผิวหน้าได้นะครับ นี่ก็เป็นกรรมวิธีในการผลิตนะครับ ในการผลิตของเรานะครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้ร้อนจริงๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นกรรมวิธีในการผลิต ท่อ 80 คูณ 10 นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นรายการโปรดให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ